สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในทางช่องวัตถุมงคล 168 นะครับผม และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 202 กันแล้วนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับผมถ้าดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนจดเป็นองค์พระหมายเลขนั้นไว้ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมโทรไลน์มาบอกผมหรือว่าจะ โทรเบอร์มาบอกผมก็ได้นะครับผมว่าสนใจอยากเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมและสำหรับใน EP นี้นะครับผมได้นำพระบ้านนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด 26 รายการนะครับใน EP นี้จะมีราคาแบ่งปันนะครับผมหลักร้อยนะครับ400 500 600นะครับผมราคาจะอยู่ในประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็สามารถพูดคุยกันได้ครับมีราคาพิเศษให้สำหรับพี่ๆที่เป็นขาประจำนะครับผม FC ประจำของทางช่องก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็แจ้งเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1นะครับ รายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นแหวนนะครับผมเนี่ยนะครับแหวนท้าวเวสสุวรรณนะครับผมรุ่นปลอดภัยวัดจุฬามณีนะครับผม เป็นแหวนเลยนะครับพี่ๆวงนี้นะครับ สำหรับแหวนท้าวเวสนะครับผมรายการที่1ใน EP นี้นะครับหัวแหวนจะเป็นท้าวเวสนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแหวนท้าวเวสรุ่นปลอดภัยนะครับ หมายเลข1ใน EP นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมวัดจุฬามณีนะครับ นี่นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมเนี่ยนะครับนี่เป็นหัวแหวนนะครับ ขออนุญาตสวมให้พี่ๆดูนะครับขนาดแหวนจะประมาณนะครับพี่ๆประมาณ 51-52 นะครับผมประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมาได้นะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งมหาโชคนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมปิดตายันยุ่งรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่2แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ เป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมมหาโชคพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับผมรายการที่2นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ปิดตายันยุ่งมหาโชคหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆรายการที่2นี้นะครับ400 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระร่วงนะครับผมพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อชินนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพระร่วงรางปืนเนื้อชินหมายเลข3นะครับรายการที่3นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ FC ที่สนใจนะครับผมในราคานะครับ500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูความเก่าความเดิมของผิวกันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็พูดคุยกันได้ครับผม อันนี้เป็นพระร่วงรางปืนนะครับผมเนื้อชินนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูผิวกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลข3นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมขดลวดโบราณแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลี่ยมทับไปอีกทีนึงนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข4นะครับผมวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระ กรุหรือว่าพระที่ไหนนะครับนี่นะครับผม หมายเลข4นะครับผมรายการนี้500 บาทนะครับผม เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับผมมีน้ำหนักนะครับไม่ใช่เนื้อดินนะครับผม อยู่ในเลี่ยมจับขอบโบราณเลยนะครับผมหมายเลข4นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูความเก่าของผิวกันได้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรนะครับผมเข้าไปในกล้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รายการที่4นะครับผม สวยเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข5นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเป็นพระกรุนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโตหรือเปล่านะครับผมรายการนี้400 บาทนะครับพี่ๆหมายเลข5นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับลองดูความสวยความเดิมของผิวกันได้นะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ เนื้อเหมือนเป็นผิวปิดทองลงรักด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับผมจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นะครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลข6ครับผมอันนี้เป็นพระเปิมนะครับ รายการนี้นะครับผม450นะครับพี่ๆพระเปิมหมายเลข6นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ รายการที่6แล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับ สนใจรายการไหนก็พูดคุยกับผมได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับพี่ๆ ชาวบูชารายการไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นแน่นอนนะครับ พระเปิมหมายเลข6นะครับผม450นะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข7ครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อทบองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อทบนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม วัดโบสถ์โพทองนะครับผม ปี2518นะครับ400 บาทนะครับผมฉลองอายุครบนะครับ81 พรรษานะครับ หมายเลขนี้หมายเลข7นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับอาจารย์โงกิมโคยนะครับผมหรือว่าอาแปะลงสีนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลข8นะครับ ลองดูผิวกันได้ครับผมวัดศาลเจ้านะครับ องค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับอาจารย์โงกิมโคยนะครับผมหรือว่าแปะลงสีนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆอาจารย์โงกิมโคยนะครับฉลองอายุนะครับผม79 ปีนะครับผมพ.ศ. 2519นะครับปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่9นะครับนี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลข9นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม400 บาทนะครับสำหรับเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเยือนอินเดียเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองชมกันได้นะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ พระสังวราวิมลนะครับผมพศ2519นะครับผมเป็นรุ่นเยือนอินเดียนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปัน400บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่9นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข10นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับรายการที่10นี้นะครับผมราคา400บาทนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลข10นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผม พระเครื่องของเก่าเก็บสะสมนะครับ ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่ พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผม ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับ ก็ได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ นี่นะครับผม400บาทนะครับผมหมายเลขที่10นะครับ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลข11นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดรายการนี้นะครับผม500บาทนะครับพี่ๆ500บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลข12ครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เป็นเนื้อเกสรพิมพ์จัมโบ้2นะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผม600บาทนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อเกสรพิมพ์จัมโบ้2นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปัน600บาทเท่านั้นนะครับ EP นี้นะครับผมมีแบ่งปันให้ราคานะครับผมตั้งแต่400บาทถึง600บาทนะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้อีกนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่12นะครับผม 600 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลข13นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับผมรุ่นจอมราชันนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดศรีรัตนมหาธาตุนะครับผม หรือว่าวัดใหญ่นั่นเองนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รายการที่13นะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชรายการหมายเลขที่13นี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูผิวความเก่าความเดิมกันได้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่13นี้แล้วนะครับ ดูรายละเอียดนะครับผมงานศิลป์นะครับ สวยมากนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ เป็นพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม พ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรายการนี้400 บาทนะครับพี่ๆเหรียญพ่อกลั่นนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับปี2469นะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พ่อกลั่นปี2469นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเหรียญหลังยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับหมายเลขที่15นะครับผมรายการนี้ก็แบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับ นี่นะครับหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม วัดสะแกนะครับผมหมายเลขที่15นะครับ450นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมอันนี้จะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับผมแต่เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นวัดช้างให้นะครับพี่ๆวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับรายการที่16นะครับผมองค์นี้นะครับ450นะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ ผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็ได้รับรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผม450 บาทนะครับหมายเลข16นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข17นะครับผมอันนี้จะเป็นนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระสมเด็จหรือเปล่านะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับ400 บาทนะครับผมเป็นด้านหน้าเป็นปิดทองลงรักไว้นะครับมีเม็ดพลอยนะครับผมฝังทั้งหมดก็5เม็ดนะครับพี่ๆตรงผิวขององค์พระเลยนะครับ ก็จะมีสีฟ้าสีแดงนะครับผมสีเขียวนะครับ นี่นะครับผิวก็จะเป็นปิดทองลงรักไว้นะครับ400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถดูได้ทุกองค์นะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมรายการถัดมาหมายเลข18นะครับผมหมายเลข18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผมพุทธสโรนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผม450นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450เท่านั้นนะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมผิวสวยมากนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญเก่ามากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สภาพยังสวยสวยเดิมๆนะครับผม ด้านหลังนะครับผมหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมพุทธสโรนะครับผม450 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข19ครับอันนี้จะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี2482นะครับ หมายเลข19นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นรายการที่19แล้วนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวกันได้นะครับผมปี2482นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมพระเลือกเจ้าของนะครับ หมายเลขที่19นะครับผม400 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่20นะครับผมหมายเลขที่20จะเป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นปืนแตกพิมพ์เสียนโตนะครับผมวัดคงคารามนะครับ ปี 2528 นะครับผมรายการนี้นะครับผมพิเศษเลยนะครับผม400 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับหมายเลขที่20แล้วนะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเป็นรุ่นปืนแตกพิมพ์เสียนโตนะครับผมเนี่ยนะครับ จะคล้ายๆนะครับผมกับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับผมรุ่นที่เป็นที่นิยมกันนะครับผมที่เป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมนะครับ คล้ายกันนะครับผม แต่นี่จะเป็นออกปีหลังนะครับผมเป็นรุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับมีให้รับชมกันนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่21นะครับผม รายการที่21นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญกลมเล็กนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ รายการที่21นะครับผม500 บาทนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับวัดดอนยายหอมนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับปี 2506 นะครับผม เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับ พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผม500 บาทนะครับหมายเลขที่21นะครับ รายการถัดมาครับผมเหรียญหลวงปู่สวงหมายเลขที่22ครับผมหลวงปู่สวงองค์นี้นะครับ450นะครับพี่ๆนี่นะครับผม เป็นรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ450นะครับผมหมายเลขที่22นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เทวดาเดินเล่นนะครับผมแล้วเทวดาเล่นดินนะครับผม ยิ้มรับทรัพย์นะครับวัดไพพัฒนานะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เหรียญสวยมากนะครับผม ตัวอักษรนี่แข็งๆเลยนะครับผมตัวอักษรนะครับ450นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดหลังนะครับ เลี่ยมถือว่าเลี่ยมเก่าเลยนะครับผมสวยนะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลขที่23นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผม ชนมายุ77ปีนะครับพ.ศ. 2484นะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ เลี่ยมเก่านะครับผม500 บาทนะครับผมหมายเลขที่23นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคครับหมายเลขที่24ครับองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญมหาลาภนะครับพ.ศ. 2516นะครับผมหลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคหมายเลขที่24นะครับ450 บาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภนะครับพี่ๆ2516นะครับปี2516นะครับ ลองดูกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆครับ450 บาทนะครับรายการถัดมาก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลังยันนะครับเป็นรุ่นส่งน้ำนะครับผมส่งน้ำนะครับปี2517นะครับองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทเหมือนกันนะครับ ท่านใดถูกใจรายการไหนนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับผม อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจที่ถูกใจไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ รายการที่25นะครับผมเหรียญพระพรหมวัดช่องแคนะครับ450นะครับผมองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปี2511นะครับผมรายการที่26นะครับรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่26นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีปี2511นะครับ นี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผม นี่นะครับอายุ82ปีนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่นะครับปี2511นะครับ หลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการที่26ใน EP นี้นะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันนะครับพี่ๆแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระนะครับผม รายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวนะครับ 0903251096 นะครับผมท่านใดนะครับผมอยากติดต่อสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็สามารถโทรมาแล้วก็วางได้นะครับผมให้ผมโทรกลับได้นะครับสะดวกแบบไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอที่ได้รับชมไปกันอย่างแน่นอนนะครับสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนสามารถพูดคุยราคาต่อรองราคากันได้ทุกรายการนะครับอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ